สำนักพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานด้านการพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย คือ สถาบันที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และมีคุณธรรม โดยสามารถนำความรู้และคุณธรรมไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในทางปฏิบัติเพื่อพัฒนาสังคมและท้องถิ่น โดยมีที่ทำการตั้งอยู่ ณ อาคารกีฬาและนันทนาการ ประดิษฐ์กิจกรรม ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการให้บริการด้านกิจกรรม การกีฬาและการออกกำลังกายแบบครบวงจร แก่นักศึกษาและบุคลากร โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร เป็นผู้กำกับดูแล พร้อมทั้งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เป็นที่ปรึกษา และมีบุคลากรประจำสำนักพัฒนานักศึกษา คือ อาจารย์ภัคสกรรักกลัด ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานักศึกษา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สอง สาม สอง สาม สี่ อาจารย์ศิริศักดิ์เงินไทย อาจารย์ประจำสำนักพัฒนานักศึกษา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หก แปด หนึ่ง อาจารย์จิรัตน์ แสงสว่าง อาจารย์ประจำสำนักพัฒนานักศึกษา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า แปด หก สอง สี่ สี่ ทีมงานคณะกรรมการบริหารสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา สำหรับการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ได้มุ่งเน้นการส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นผู้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกในการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษา ห้า ด้าน ให้ดำเนินกิจกรรมต่อไปนี้อย่างครบถ้วน อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ที่กำหนดโดยสถาบัน เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่คิดในเชิงสร้างสรรค์ และมีเจตคติเชิงวิทยาศาสตร์ มีความสามารถหรือทักษะในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อการปฏิบัติและพัฒนางานของตน มีความรับผิดชอบ ตรงเวลา ขยัน ซื่อสัตย์ และรักสถาบัน สามารถสื่อสารและทำงานในระดับสากลได้ มีศักดิ์ศรี วินัย น้ำใจ สามัคคี และรักประชาธิปไตย มีลักษณะนิสัยเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสืบทอดวัฒนธรรมอันเป็นมรดกของไทย มีบุคลิกภาพไทย มีความประพฤติไทย หัวใจไทย ความรู้ความสามารถอย่างไทยและสากล โดยมีคณะกรรมการบริหาร สโมสรนักศึกษา และคณะกรรมการบริหารชมรม To be Number One เป็นองค์กรกลางในการขับเคลื่อน การดำเนินงานต่อการพัฒนานักศึกษา ทุกด้านผ่านกิจกรรม หรือโครงการที่สำคัญอาทิเช่น กิจกรรมรับน้องเชิงสร้างสรรค์ ที่เน้นความรัก ความผูกพัน ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง และมหาวิทยาลัย โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ของแต่ละสาขาวิชาเป็นที่ปรึกษาดูแลอย่างใกล้ชิด โครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาตน โครงการมหกรรมกีฬาเจ้าพระยาเกม เสริมสร้างพลังความสามัคคีในหมู่คณะ กิจกรรมบริการวิชาการ จิตอาสา ช่วยเหลือชุมชนและสังคม โครงการเปิดโลกกิจกรรม โดยมีชมรมต่างๆ ที่เสริมสร้างทักษะทางวิชาชีพ และความถนัดตามพรสวรรค์ของแต่ละคนเป็นต้น นอกจากนั้นแล้ว ในส่วนของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของสำนักพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ได้ก่อตั้งชมรม To be Number One สนองพระราชดำริในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้เสด็จเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา โดยชมรม To be Number One มีผลงานที่โดดเด่นต่างๆมากมาย จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นชมรม To be Number One ดีเด่นระดับประเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ชมรม To be Number One ของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา สามารถขึ้นเป็นต้นแบบระดับเงิน และพร้อมก้าวสู่การเป็นชมรม To be Number One ต้นแบบระดับทอง ระดับเพชร และระดับยอดเพชรต่อไปในอนาคต และจากการพัฒนานักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กรอบคุณธรรม จริยธรรม จึงส่งผลให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาได้รับรางวัลในระดับชาติเป็นจำนวนมาก และอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น รางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอุดมศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาได้รับรางวัลนี้ถึงจำนวน เจ็ด คน และได้รับรางวัลชมเชย นักศึกษารางวัลพระราชทาน สอง คน นับว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีนักศึกษารางวัลพระราชทานติดต่อกันมากที่สุด จาก เก้า ปีที่จัดการประกวดนักศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ รางวัลลูกผู้มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ รางวัลยุวทูต ปปช.
รางวัลสถาบันที่จัดกิจกรรมส่งเสริมจิตอาสาดีเด่นระดับประเทศ รางวัลชมรม To be Number One ต้นแบบระดับเงิน ระดับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศ โครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถาบันอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพัฒนานักศึกษา และศูนย์เพื่อนใจ ชมรม To be Number One พร้อมเป็นศูนย์กลางในการให้คำปรึกษา การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ ทักษะการกีฬา เพิ่มพูนศักยภาพ ความเป็นผู้นำ สร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับลูกและศิษย์แห่งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ภายใต้สโลแกน สนุก อบอุ่น และคุณภาพ บุคลิกไทย หัวใจไทย เพื่อให้นักศึกษาเป็นคนดี คนเก่ง ของสังคมประเทศชาติต่อไป